สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.5 นะคะ วันนี้เราจะมาต่อในเนื้อหาของเรื่อง อะไรคะ ให้ทายเมื่อดูจากภาพที่ครูทำเป็นพื้นหลัง นักเรียนคิดว่าวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไร มีใครทายถูกไหมคะ วันนี้ครูจะมาสอนเนื้อหาเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เห็นไหมคะ ในภาพ มีทั้งต้นกล้วย มีทั้ง สัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะ ไก่เป็ด มีทั้ง คนถือรวงข้าว มีผลไม้ต่างๆ เป็นสวนเลยเห็นไหมคะ ซึ่งเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเนื้อหาจะมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าแนวคิดและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นมาอย่างไรนะคะ ซึ่งหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็เป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเอง ในปัจจุบันนะคะเป็น พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งรัชกาลที่ 10 เนี่ยก็เป็นพระราชโอรสของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ พระองค์นะคะในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยทรงชี้แนวทางให้กับประชาชนในการดำเนินชีวิตนะคะ ซึ่งอยู่บนความเรียบง่าย ความพอประมาณ พออยู่พอกินพอใช้นะคะ มีเท่าไหนก็ใช้เท่านั้น เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าถ้าหากว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ จะทำให้การพัฒนาประเทศเนี่ยเป็นไปอย่างมั่นคงนะคะ นั่นคือพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ นักเรียน วันนี้นะคะครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ มาให้นักเรียนได้ดูกันว่าหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ที่บอกว่ามีหลัก3ห่วง2เงื่อนไขเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนตั้งใจดูคลิปวิดีโอนะคะ เราจะได้รับรู้ถึงเนื้อหาของหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ ไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานพระราชดำริ ชี้แนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่พสกนิกรชาวไทยมาอย่างยาวนาน
หลักเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร
ด้วยองค์ประกอบของหลัก3ห่วง 2เงื่อนไข สรุปให้เข้าใจได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้ 3ห่วง คือทางสายกลาง ประกอบไปด้วย พอประมาณในทุกอย่าง ความพอดี ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อน มีเหตุผล การตัดสินใจเกี่ยวกับความพอเพียงนั้น จะต้องมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง เตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต 2 เงื่อนไขตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ เงื่อนไขความรู้ มีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน นำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อวางแผนอย่างรอบคอบในขั้นตอนปฏิบัติ เงื่อนไขคุณธรรม มีคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต อดทน และมีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ติดตามเรื่องราวดีๆ ได้ที่นี่
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะติดตามต่อนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้นะคะจาก YouTube ที่อยู่ข้างในเนื้อหาในคลิปวิดีโอนะคะ เขาจะบอกว่าเป็นYouTube ในช่องอะไรนะคะ นักเรียนก็สามารถไปติดตามได้ ซึ่งมีหลายตอนนะคะ จะมีเนื้อหาเยอะกว่านี้อีกในตอนต่างๆนะคะ ครูขอสรุปนะคะ เนื้อหาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ สั้นๆง่ายๆให้นักเรียนได้ฟังกันนะคะ ซึ่งหลักเศรษฐกิจพอเพียงถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นเรื่องของทางสายกลางใช่ไหมคะ ทางสายกลางในที่นี้ไม่ใช่เกาะกลางถนนนะคะ แต่เป็นแนวการดำเนินชีวิตแบบพอประมาณนะคะ ไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปนะคะซึ่งหลักเศรษฐกิจพอเพียงถ้าพูดง่ายๆนะคะ เราก็จะรู้จักกันว่ามีอยู่3ห่วงใช่ไหมคะ และก็2เงื่อนไข ซึ่งห่วงที่1นะคะก็คือห่วงของความพอประมาณนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างที่เป็นความพอประมาณ ความพอดีนะคะ ไม่มากไม่น้อย เหมือนกับเวลาเราตักข้าวตอนเที่ยงใช่ไหมคะ เวลาเราจะรับประทานอาหารกลางวันเมื่อก่อนเราจะตักเองใช่ไหมคะ เราก็จะตักด้วยความพอประมาณ ตักด้วยความพอดี กินเท่าไหนตักเท่านั้นไม่เยอะเกินไป เพราะหากว่าเราตักเยอะเกินไป เวลานักเรียนทานไม่หมด มันเอาไปไหนคะ เอาไปทิ้งถังขยะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอาหารที่เรานำไปเททิ้งลงในถังขยะเนี่ยเป็นการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์เลยนะคะ ถ้าหากว่าเราตักให้พอดีเพื่อนที่อยู่ข้างหลังเราอีกหลายๆคนเนี่ย อาจจะมาเติมหรือเพิ่มได้ใช่ไหมคะ แต่หากว่าเราทานแล้วรู้สึกว่าเรายังไม่อิ่มเราก็ค่อยมาเติม แต่เมื่อไหร่ที่ก็ตามที่เราตักไปเยอะเนี่ยนะคะ พอเราตักไปเยอะเรากินไม่หมด เราก็จะต้องเททิ้งใช่ไหมคะ ห่วงที่2ห่วงของความมีเหตุผลนะคะ ห่วงนี้เนี่ยสำคัญมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการดำเนินชีวิตนะคะ เราควรจะอยู่บนพื้นฐานของความมีเหตุผลนะคะ เหมือนกับเราจะซื้อของสักหนึ่งอย่างเนี่ย เราควรจะดูที่ความจำเป็นว่ามันมีความจำเป็นแล้วหรือไม่ใช่ไหมคะ หากว่าเรามีของสิ่งนั้นอยู่แล้วเนี่ย เราควรจะซื้อหรือไม่ควรจะซื้อนะคะ นั่นคือความมีเหตุผลนะคะ ในการพิจารณา หรือ นะคะ การรับประทานอาหารกลางวันอีกเช่นกันนะคะ ความมีเหตุผลทำไมโรงเรียนถึงต้องทำอาหารที่มีทั้งโปรตีน มีทั้งวิตามิน มีทั้งผักนะคะ มีทั้งคาร์โบไฮเดรตให้ครบทั้ง5หมู่ เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะมีเหตุผลว่าเราควรจะรับประทานอาหารเหล่านั้นที่มีประโยชน์เนี่ยเข้าไปในร่างกายหรือไม่นะคะ หรือการรับประทานขนมขบเคี้ยวที่เป็นซองที่มีผงชูรสเนี่ย นักเรียนว่าควรจะรับประทานเข้าไปไหมคะ หากว่าเรารับประทานเยอะๆเนี่ยผลเสียที่เกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเราเองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นแหละสิ่งที่นักเรียนคิดนะคะ คิดไปถึงผลกระทบ คิดไปถึง วิธีดำเนินการเนี่ยนั่นคือความมีเหตุผลนะคะ และห่วงสุดท้ายก็คือห่วงของการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะคะ ข้อนี้เนี่ยสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ หากว่าเรามีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีเนี่ยเราจะไม่หลงผิดไปในทางที่ไม่ดีเลยนะคะ เราควรจะมีความรู้ เราควรจะตั้งใจศึกษาหาความรู้นะคะ แล้วต่อไปเราจะได้นำความรู้เหล่านั้นแหละไปใช้ประกอบอาชีพเพื่อหารายได้เลี้ยงตัวเองในทางที่สุจริตใช่ไหมคะ นั่นคือความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยถ้านักเรียนปฏิบัติได้3อย่างนะคะ ทั้ง3ห่วงเนี่ยชีวิตของนักเรียนก็จะดำเนินไปด้วยความเรียบง่ายนะคะ ไม่เยอะเกินไม่น้อยเกิน นะคะ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของการมีความสุขนะคะ ที่สำคัญนอกจาก3ห่วงแล้วก็ยังมี2เงื่อนไขเห็นไหมคะ มีเงื่อนไขความรู้ซึ่งประกอบไปด้วยความรอบรู้รอบคอบระมัดระวังนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่รู้เราทำยังไง เราก็ควรจะศึกษาเพิ่มเติมใช่ไหมคะ ด้วยการอ่านหนังสือด้วยการค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ต นะคะ ด้วยการ ดูในโทรทัศน์นะคะหรืออีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเงื่อนไขคุณธรรมนะคะเงื่อนไขนี้สำคัญมากที่จะทำให้สังคมทำให้ชุมชนทำให้ห้องเรียนทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะซึ่งเงื่อนไขคุณธรรมก็ประกอบไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตความขยันอดทนนะคะการมีสติปัญญาและก็รู้จักแบ่งปันนะคะถ้าหากเราปฏิบัติได้ทั้ง3ห่วงและ2เงื่อนไขจะนำไปสู่อะไรบ้างนักเรียนลองดูข้างล่างนะคะจะนำไปสู่ชีวิต เศรษฐกิจเห็นไหมคะสังคม สิ่งแวดล้อมที่เกิดความสมดุลมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนตลอดไปนะคะนั่นคือหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะยากไหมคะหลักเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ยากเลยนะคะ เราทุกคนนะคะเราทุกคนนะครูย้ำว่าเราทุกคนควรจะนำไปปฏิบัติซึ่งหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะไม่เจาะจงว่า เป็นเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรืออาชีพใดอาชีพหนึ่งที่จะต้องนำไปปฏิบัติแต่ เป็น ทุกคนนะคะที่จะต้องนำไปปฏิบัติเพื่อให้มันเกิด ความสมดุลความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนต่อไปนะคะ ทีนี้นะคะให้นักเรียนนำแบบฝึกหัดวิชาสังคมขึ้นมานะคะแล้วก็เปิดหนังสือไปที่หน้า 33 นะคะเดี๋ยวหลังจากคลิปการสอนของครูนะคะครู จะมีคลิป อีกนะคะเอาไว้ให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะนักเรียนจะดูหรือไม่ดูหรือจะใช้เวลาว่างช่วงใดมาดูเนี่ยก็ไม่เป็นไรครูไม่ว่านะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นความรู้เพิ่มเติมให้นักเรียนได้เสริมจากที่นักเรียนมีอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะเปิดแล้วยัง หน้า 33 ซึ่งนักเรียนก็จะเจอหน้า เป็นข้อความนะคะในวันนี้นะคะแบบฝึกหัดของเราให้นักเรียนขีดถูกนะคะขีดถูก หน้าข้อความที่สอดคล้องกับเศรษฐกิจพอเพียง และกากบาทหน้าข้อความที่ไม่สอดคล้องกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะนักเรียนจะเห็นว่านะคะอย่าลืมนะว่าขีดถูกตรงไหนขีดถูกหน้าข้อความที่สอดคล้องกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็กากบาทผิดนะคะ กากบาทตรง ข้อความที่ไม่สอดคล้องนะคะไม่สอดคล้อง อย่ากาผิดนะคะ กากบาทหน้าข้อความที่ไม่สอดคล้องเพราะฉะนั้นข้อใดเป็นเศรษฐกิจพอเพียงให้ขีดถูกข้อไหนไม่ใช่ให้ขีดผิดนะคะ พร้อมแล้วยังเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกัน ข้อที่1ป้าแก้วเก็บมะนาวจากสวนของตนเองไปทำน้ำพริกเป็นอาหารเย็น ป้าแก้วทำถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะที่นักเรียนตอบถูกต้องมาก ข้อที่2จีจี้ยืมเงินดาวไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่จีจี้ไม่มีเงินแต่ยืมเงินคนอื่นไปเที่ยวสมควรไหมคะข้อนี้ ไม่สมควรใช่ไหมคะ ข้อที่3น้ำใสซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะเครื่องเดิมไม่เป็นที่นิยมแล้ว เปลี่ยนใหม่ตอนนี้ iPhone 13 แล้วเราใช้ iPhone X อยู่ iPhone 8 อยู่มันไปถึง 13 แล้วเปลี่ยนใหม่ดีกว่าถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะ ข้อที่4เฟรมเก็บไข่ไก่ของเพื่อนบ้านไปขายที่ตลาดแล้วนำเงินไปซื้ออาหาร ได้ไหมคะเราเก็บไข่ไก่ของเพื่อนบ้านไปขาย แล้วเราก็เอาเงินไปซื้ออาหารมากิน ไม่ถูกนะคะข้อนี้เนี่ยเป็นการขโมยของของผู้อื่นด้วยนะคะ ข้อที่5จูนเขียนรายรับรายจ่ายก่อนเข้านอนทุกวัน เพื่อดูว่าตนเองใช้จ่ายเงินเป็นอย่างไร เห็นไหมคะจูนมีความละเอียดรอบคอบดูซิว่าวันนี้เราใช้จ่ายเงินไปอย่างไรบ้าง ดีไหมคะดีเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะคะการเขียนรายรับรายจ่ายเนี่ยเราจะได้รู้ว่าการใช้จ่ายของเราเป็นอย่างไรเพียงพอกับรายได้ของเราหรือเปล่านะคะ ข้อที่6มดร้องไห้ให้พ่อซื้อชุดใหม่ให้เพราะอยากใส่ชุดที่เหมือนกับเพื่อน มีใครเป็นแบบนี้ไหมเอ่ย มีไหมคะ ถูกไหมคะไม่ถูกนะคะนักเรียนอย่าปฏิบัติแบบมดนะคะถ้าเรามีอยู่แล้วเราก็ไม่ควรจะซื้อใหม่นะคะแต่ว่าถ้าชุดเดิมที่มันมีอยู่แล้วมันขาดหรือมันสั้นหรือมันเล็กหรือมันคับเนี่ยอันนั้นคือสมควรนะคะด้วยเหตุผล ข้อที่7โตนำเงินเก็บของตัวเองส่วนหนึ่งไปซื้อแว่นสายตาใหม่เพราะอันเก่าชำรุด ถูกไหมคะถูกต้องนะคะนำเงินเก็บของตัวเองเห็นไหมคะโตมีการเก็บออมเงินด้วยแล้วก็สามารถนำไปซื้อ ของใช้อันใหม่ที่มันชำรุดนะคะ ข้อที่8กิ่งและติวตื่นเช้ามารดน้ำพรวนดินสวนดอกไม้ทุกวัน เพื่อให้ดอกไม้เจริญเติบโตแข็งแรงแล้วจะได้นำไปขายตามที่ลูกค้าสั่งไว้ ถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะติวมีความขยันขันแข็งที่จะทำมาหากินด้วยอาชีพที่สุจริตเห็นไหมคะพรวนดินรดน้ำปลูกดอกไม้แล้วก็นำไปขายนะคะข้อที่9ตั้มกับเพื่อนช่วยกันเก็บขวดพลาสติกแล้วนำไปขายให้ธนาคารขยะของโรงเรียน ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ธนาคารขยะก็จะนำขยะเหล่านั้นนะคะ ไปขายให้กับโรงงานที่รับซื้อขวดพลาสติก แล้วเขาก็จะนำขวดพลาสติกเนี่ยไปหลอมนะคะทำเป็นของใช้ทำเป็นสินค้าที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ อันนี้เป็นการรีไซเคิลอย่างหนึ่งนะคะ ข้อสุดท้าย กุ๊ก ขออภัยค่ะ กุ๊กไก่นำขนมหวานที่ช่วยพ่อและแม่ทำไปขายที่ตลาดนัดชุมชน แล้วนำเงินที่ขายได้ออมใส่กระปุกไว้ ถูกไหมคะ ถูกนะคะ กุ๊กเนี่ยช่วยพ่อแม่ทำงานเห็นไหมคะ แล้วก็นำเงินที่ได้เนี่ย เอาไปใส่กระปุกออมสินไว้ เอาไว้ใช้จ่ายยามที่จำเป็นนะคะ10 ข้อมีใครได้เต็ม10บ้างไหมคะ เก่งมากเลย ถ้านักเรียนได้เต็ม10แสดงว่านักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ แล้วนักเรียนเองนะคะ ที่เป็นเด็กๆชั้นป.5 เนี่ยก็สามารถปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็จบเนื้อหาเรื่องหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ ยังไม่หมดในเรื่องราวของหลักเศรษฐกิจพอเพียง เราจะมาต่อในเรื่องของสหกรณ์นะคะ ซึ่งสหกรณ์เนี่ยก็เป็นการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติใช้อย่างหนึ่งนะคะ ให้เกิดในกลุ่มของสมาชิกต่างๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อกันในสัปดาห์หน้าว่าหลักสหกรณ์เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วในห้องป.5 ทั้งป.5/1 และป.5/2 มีใครเคยเป็นสมาชิกสหกรณ์ของโรงเรียนบ้านตะบิงติงีไหมคะ ถ้ามีนะคะ สิ้นปีนะคะ แต่ละครั้งสมาชิกจะได้รับเงินปันผลนะคะ ซึ่งเป็นกำไรจากการ ขายสินค้าของสหกรณ์นะคะ ที่เป็นผลตอบแทนให้กับสมาชิกสหกรณ์ได้รับนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะมีหุ้น นะคะกับสหกรณ์อยู่จำนวนกี่หุ้น เราก็จะได้รับเงินปันผลตามสัดส่วนของหุ้นที่เราถือไว้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนกันนะคะว่าหลักการของสหกรณ์มีอะไรบ้าง แล้วสหกรณ์เนี่ยมีกี่ประเภทนะคะ สหกรณ์โรงเรียนบ้านตะบิงติงีเนี่ยหรือว่าบริษัทสร้างการดีนะคะ อยู่ในสหกรณ์ประเภทใดนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ขอบคุณสำหรับเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกคนที่ดูแลนักเรียนนะคะ ดูแลบุตรหลานให้ได้ ตั้งใจได้เรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดจนเสร็จนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนเสร็จแล้วนะคะครูอนุญาตให้ไปพักผ่อนได้นะคะแต่หากว่ายังไม่เสร็จหรือจำเป็นต้องเรียนวิชาอื่นก่อนนะคะลูกก็ไปเรียนวิชาอื่นก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาทำวิชาสังคมของครูหากว่ามีเวลาว่างนะคะก็ทำให้เสร็จสัปดาห์หน้าเราจะได้มาเจอบทเรียนบทใหม่นะคะในเรื่องใหม่กันนะคะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ